ทีนี้ก็มาดูส่วนที่ เข้ามายัง ซี เอส เอส Style ที่เราจะแก้ไขกันนะครับ คราวนี้เราก็มาดูตรง ตรงที่ เขาเรียกว่า global นะฮะ หรือ ซี เอส Style ทั้งหมดนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่า เราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ โดยเขียนอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ลองเลือกไปหมวดหมู่อื่น เดี๋ยวมันจะเซฟให้อัตโนมัติ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนดูตรง อ่า เดี๋ยวนะ ผมหาอยู่ ผมลอง ตรง copy ส่วน body มานะครับ ก็ทีนี้เราจะสังเกตเห็นว่า margin เนี่ย คือต้องการให้ มัน ห่างจากขอบนะฮะ ซ้ายขวา ตรงส่วนนี้นะฮะ แค่ ยี่สิบสี่ พิกเซลนะฮะ ข้างบน ยี่สิบสี่ พิกเซล ทางซ้าย ยี่สิบสี่ พิกเซล ที่เหลือก็ auto นะครับ ทีนี้ผมต้องการให้ ให้มันห่างจากทางซ้ายมาอยู่ตรงกลางหน่อย อาจจะสักประมาณ สองร้อย หรือ สามร้อย ก็ได้นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะเพิ่มไปนะฮะ ใช้ margin ตัวเดียวกันเนี่ยฮะ นะครับ แต่ก็เป็น margin left หรือว่าแก้ข้างบนก็ได้นะครับ แก้ข้างบนสำหรับคนที่ไม่รู้ ซี เอส เอส Style ก็จะได้ศึกษานะครับ มันจะมีอยู่ สี่ตัวด้วยกันนะฮะ ตรงใช้คำคำสั่ง margin อย่างเดียวนะครับ ก็ตัวแรกจะเป็นด้านบนนะฮะ ตัวที่สองจะเป็นขวานะครับ ตัวที่สามจะเป็นด้านล่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นด้านซ้าย ก็บนขวาล่างซ้ายนะครับ ทีนี้ อันไหนที่เราต้องการให้มัน auto นะฮะ ขวา auto ผมก็จะเป็น auto แล้วแต่ ว่า มันจะห่างเท่าไหร่นะครับ บนผมต้องการให้มันห่าง ยี่สิบสี่ เท่าเดิมนะครับ ล่าง อ่ะ ยี่สิบสี่ auto ก็ได้ฮะ auto เป็น auto ไป นะส่วนทางซ้ายเนี่ยผมต้องการให้มันห่าง สองร้อยสี่สิบ นะครับ จากนั้นก็เดี๋ยวมันจะ save อัตโนมัตินะครับ ผมก็ลองเลือกมาที่ Catalog Page นะฮะ แล้วก็ย้อนกลับมาอันเดิม แล้วก็ลองคลิกดูใหม่อีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ store เราก็ จะขยับมาอยู่ตรงกลางเรียบร้อย นะครับ ก็เท่าเท่าเท่ากันนะฮะ ข้างบนก็ยังเหมือนเดิม แล้วก็สวยด้วย จริงๆเราสามารถกำหนดให้มันกว้าง มากกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าข้อจำกัดของการรัน อ่า เอ็กซ์ เอ็ม แอล ไฟล์ของ เว็บเซอร์วิสเขาจะให้มาอันแรก เก้า ตัวอยู่แล้วนะครับ เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้หมวดหมู่หมวดหมู่อื่นเนี่ยจะสังเกตว่าผมยังไม่ได้เซต เขาเรียกว่า detail นะครับ หรือ ไอตรงข้อมูลของข้อมูลสินค้าตรงส่วนบนนะครับ จะทำให้มันโล่งไป ทีนี้ก็พวกเราก็ลอง เพิ่มเติมได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เพื่อให้ง่ายและรวดเร็ว แค่นี้ซีอ่า เขาเรียกว่า astore ก็จะสวยงามนะครับ ก็โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ จากที่ลองทำ หลายๆแบบนะครับ ลองทำแบบออมแบบ astore มันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน มากออกไปนะครับ ทีนี้พูดถึงแล้วความน่าเชื่อถือของ astore เนี่ย ถ้าให้ภาษีผมว่าดีกว่าออมเยอะมากนะครับ หรือ Associate Omatic อะไรเงี้ยผมว่าดีกว่านะ เพราะว่าส่วนนี้ก็คือเป็นเป็นเว็บ ลูกของ Amazon อีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นความน่าเชื่อถือก็จะสูงกว่า แต่ข้อเสียของเขาก็คือ ติด Search Engine ยากมากนะครับ เราต้องขยันโปรโมทและต้องดูแล ให้ดีนะฮะ อย่างที่หลายๆคนประสบ ปัญหาก็คือทำติด Search Engine แล้วก็อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็หลุด นะครับ เราต้องคอยดูแลเขาหน่อย แต่ถ้าเกิดถ้าเป็นออมเนี่ย ข้อดีก็คือสามารถ ทำให้ติด Search Engine ได้อย่างรวดเร็วนะครับ นะแต่ ขายของได้ไหมก็ได้บ้างนะครับ แต่ว่าความน่าเชื่อถือ ผมว่ายังไง astore ก็มีความน่าเชื่อถือมากกว่านะครับ แต่ข้อเสียของเขาก็มีหลายอย่างฮะ หนึ่งก็คือโปรโมทผ่าน พี พี ซี ก็ยากครับ เพราะว่า โดเมนก็จะซ้ำนะครับ แต่ว่าอันนี้คือเราเน้น เราไม่เน้นโฆษณา เราเน้นที่ ต้นทุนต่ำที่สุดนะฮะกำไรสูงสุด นะครับ โอเค งั้น video ชุดนี้ก็ขอแค่นี้ก็กันนะครับ เดี๋ยวคอยดูวิธีการปรับปรุงส่วนอื่นๆอีกนะครับ
In this farewell, there's no blood, there's no alibi. 'Cause I've drawn regret from the truth of a thousand lies. So let mercy come.